สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XOLUM แล้ววันนี้นะฮะผมจะมารีวิวเกมที่มีชื่อว่า Wo Long Fallren Dynasty นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้นะฮะคอนเทนต์นี้ผมอาจจะไม่ได้พูดเต็มปากนะฮะว่าเป็นการรีวิวแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะฮะคอนเทนต์นี้จะเป็นการรีวิวอย่างเต็มตัวแล้วนะครับผมหากว่าเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน XOLUM ด้วยนะครับผม Wo Long Fallren Dynasty นะฮะก็เป็นเกม soullike ที่ถูกพัฒนาโดยทีม Ninja ที่เคยฝากผลงานไว้แล้วกับเกมแนวนี้อย่าง niho ทั้ง2ภาคนะฮะและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเขาได้สร้างสรรค์เกมใหม่ในแนวเดียวกัน โดยการนำเอาวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์สุดคลาสสิกของจีนอย่างสามก๊กมาตีความใหม่ในรูปแบบของ Dark fantasy โดยจะเล่าถึงความมืดและเหล่าปีศาจที่เข้ามาปกคลุมดินแดนจีนในช่วงสิ้นสุดของราชวงศ์ฮั่นและยังมีบางอย่างที่มากับความมืดนั้นเปลี่ยนแปลงผู้คนให้กลายเป็นสิ่งเดียวกับพวกมันอีกด้วย ส่วนเหล่าผู้เล่นนะฮะก็จะได้รับบทเป็นทหารท่านหนึ่งที่จะต้องมาฝ่าฟันอุปสรรคภัยร้ายต่างๆในดินแดนที่ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิดนี้และกลายมาเป็นทหารผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตนั่นเองนะฮะ
Finally. After all this time.
และแน่นอนครับว่าหากท่านผู้ชมท่านใดเป็นแฟนของวรรณกรรมเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยท่านจะได้เห็นเหล่าตัวละครขุนพลที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีมันโลดแล่นในเกมนี้อย่างแน่นอนครับแต่ยังมีเรื่องหนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะติเกี่ยวกับการเปิดตัวของตัวละครต่างๆส่วนตัวผมมองว่ามันทำได้สั้นกระชับฉับไวเกินไปหน่อยคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของตัวละครในสามก๊กอย่างผมเนี่ยแทบจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าคนที่เปิดตัวมานั้นคือใครหรือพูดง่ายๆก็คือฉากเปิดตัวนั้นมันไม่สร้าง Impact ให้เราได้จดจำนั่นเองครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะนี่ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนหนึ่งของผมเท่านั้นเองนะฮะ ในส่วนของ gameplay นะฮะจากที่ผมได้สัมผัสเองและไปอ่านรีวิวจากหลายๆเจ้าก็บอกออกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่านี่คือการผสมผสาน gameplay ของ Nioh และ Sekiro เข้าด้วยกันมากกว่าที่จะออกมาเป็น gameplay แบบดั้งเดิมที่มีต้นตำรับมาจากเกมอย่าง Dark Souls โดย gameplay ของ Wo Long นะฮะจะเน้นการ deflect หรือว่าการ parry ที่แปลว่าการปัดป้องเข้ามาเป็นส่วนสำคัญของ gameplay ซึ่งระบบนี้เนี่ยหลายท่านก็คงจะเคยสัมผัสมาแล้วในเกม Sekiro ที่ได้ชูระบบนี้ขึ้นมาเป็นจุดเด่นของเกมเมื่อผู้เล่นปัดป้องได้บ่อยเท่าไหร่ก็จะมีเกจสีแดงของศัตรูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเมื่อเกจสีแดงนั้นเต็มผู้เล่นก็จะสามารถใช้ท่า finishing กับศัตรูได้แต่การเติมเกจสีแดงให้เต็มเราไม่จำเป็นต้องใช้การ deflect เพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าการโจมตีทั่วไปหรือว่าการตั้งการ์ดกันก็สามารถเพิ่มเกจสีแดงได้เช่นกันครับ นอกจากการใช้อาวุธทั่วไปในการโจมตีแล้วตัวเกมก็ยังมี skill เวทแบบเดียวกับเกม Nioh มาให้เราได้ใช้กันอีกด้วยโดย skill พวกนี้จะอ้างอิงมาจากพลังธาตุทั้ง5และอีกหนึ่ง skill ที่เรียกได้ว่าคือท่าไม้ตายนั่นก็คือการเรียกสัตว์ในตำนานออกมาโดยสัตว์ที่เราเรียกออกมาเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ในตำนานของจีนอย่างเช่นมังกรกิเลนเต่าอะไรพวกนั้นแหละฮะ ปัญหาของ gameplay หลักๆ คือเรื่องของมุมกล้อง เวลาเราล็อกศัตรูไว้แล้วกล้องจะหันตามไม่ทันอยู่บ่อยครั้งฮะ ด้วยความที่ศัตรูในเกมนี้เนี่ยมีความ active ค่อนข้างสูง แต่มุมกล้องนั้นมาเชื่องช้าซะงั้นฮะ นอกนั้นเป็นเรื่องของความ balance ของเกมที่ไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ อย่างเช่นศัตรูตัวเล็กตัวน้อยที่ไม่สามารถสร้างความอันตรายหรือว่าสร้างความท้าทายให้ผู้เล่นได้มากนัก หรือว่าจะเป็นของที่ได้จากการสู้บอส ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นักกับความยากลำบากที่เสียไป กราฟิกและการดีไซน์ฉากต่างๆ มีความสวยงามตามมาตรฐาน ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าตื่นตาตื่นใจอะไรขนาดนั้น แต่รู้สึกว่ามันเป็นไปตามมาตรฐาน แต่เรื่องของพื้นที่ในฉากผมมองว่ามันดูคับแคบไปหน่อย ถ้าเทียบกับเกมที่ออกมาก่อนหน้านี้อย่าง Elden Ring ที่ทำฉากได้สวยงามสุดลูกหูลูกตามากกว่า ส่วนการปรับแต่งตัวละครนั้นก็สามารถปรับได้ละเอียดมากๆเลยฮะ ตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยทีเดียว ปัญหาเรื่อง performance ที่หลายคนบ่นกันว่ากระตุกตัวผมเองก็เจอบ้างนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เจอเยอะอะไรขนาดนั้นฮะ หรือเป็นเพราะว่าผมใช้ Joy Controller ในการเล่น และไม่ได้มีการหันมุมกล้องเร็วอะไรขนาดนั้น ก็เลยอาจจะไม่มีผลก็ได้นะฮะ แต่ไม่แน่นะฮะณวันนี้ที่คลิป on ไปแล้วเนี่ย ปัญหานี้อาจจะมีการแก้ไขออกมาแล้วก็ได้นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยเกี่ยวกับ option ในการปรับแต่งกราฟิกของเกมนี้นะฮะ เพราะว่ามันมีตัวเลือกให้เลือกน้อยมากๆเลยฮะ และยังจำกัดเฟรมไว้ที่ 60 เฟรมเพียงเท่านั้นเองฮะ โอเคครับ มาถึงช่วงสรุปกันหน่อยนะฮะว่า Wo Long Fallren Dynasty นะฮะก็เป็นเกมที่ดีมีจุดเด่นในเรื่องของ gameplay แต่ก็ยังเป็นเกมเฉพาะกลุ่มนะฮะเพราะว่ามีความยากในแบบฉบับของเกม Souls-like อยู่นั่นเองนะฮะส่วนตัวผมผมให้คะแนนไปที่ 8 เต็ม 10 คะแนนนะฮะ หากเรื่องของมุมกล้องที่เชื่องช้า แล้วก็ performance ในช่วงแรกที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่บวกกับ option ที่มีน้อยเกินไปในการปรับแต่งนะฮะ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเกมที่ผมเอามารีวิวในวันนี้ หากชอบหากถูกใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับผม